คนมาชมดอกไม้และพืชผักนะคะ วันนี้เป็นช่วงที่พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ กำลัง จะ ลับขอบฟ้านะคะ ก็จะเป็นมีอะไรบ้างมีมะกรูดนะคะ มะกรูดต้นนี้ก็มีลูกเยอะเลยนะคะ ก็เป็นบริเวณของที่หมู่บ้านจัดสรรนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีลูกมะกรูด อันนี้จะเป็นบ้านที่อยู่หลังริมหน่อยนะคะ ก็จะมีพื้นที่นิดนึง ก็จะปลูก พืชผักนะคะ พืชผักสวนครัวที่พอปลูกได้นะคะ ทุกคน ก็ใช้พื้นที่เล็กๆให้มีประโยชน์ อันนี้จะเป็นต้นทับทิมนะคะ ต้นทับทิม แล้วก็มีไม้ประดับไว้บางส่วนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ไม้ประดับแต่ละอย่างนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะกรูดอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือต้นพริกนะคะ พริกขี้หนูค่ะทุกคน พริกขี้หนูต้นนี้ก็ดกมากเลยค่ะ ทุกคนมองเห็นไหมคะ จะพยายามซูมใกล้ๆให้เห็นนะคะ ว่าพริกขี้หนูต้นนี้ดกแล้วก็หอมนะคะ ไปพอไปทำกับข้าวหอมมากๆเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ลูกของเขาพริกขี้หนูเนาะ พริกขี้หนูหอมๆจากต้นเลยค่ะ อ๋อ มีน้อง มีน้อง มีน้องนั่งอยู่ในสวนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ประดับเนาะ ต้นไม้ประดับบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ มีทับทิม มีลูกทับทิมด้วยค่ะ ก็จะปลูกหลากหลายนะคะ อันนี้จะเป็นพริกอีกต้นหนึ่ง แต่อันนี้จะเป็นพริก น่าจะเป็นพริก อ่า คนละแบบกับพริกขี้หนูนะคะ อันนี้ก็ต้นมะกรูดนะคะ กลับมาที่ต้นมะกรูด มีดอกไม้ด้วยค่ะ ดอกเข็มสีแดงนะคะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามค่ะ ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้หลากหลายเนาะ ใช้พื้นที่เท่าที่จะใช้ประโยชน์ได้เนาะ เพราะว่าในเมืองกรุงพื้นที่ก็ค่อนข้างน้อย อันนี้เป็นส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ดที่ปลูกไว้หน้าบ้านเหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นทับทิมอีกอันหนึ่ง ทับทิมต้นนี้ออกดอกเยอะมากค่ะค่ะ ดอกของเขาเยอะมาก อันนี้ ส้มจี๊ดนะคะ ลูกเหลืองๆเลยค่ะ ก็พาชมบรรยากาศเนาะ บรรยากาศ นี่เลย สวยค่ะ สวยและดกมากค่ะ ต้นส้มจี๊ดต้นนี้ ก็จะประมาณนี้ละค่ะทุกคน พาชมกันไปเรื่อยๆ มีทั้ง ไม้ประดับ พืชผักสวนครัว แล้วก็ไม้มงคลเนาะ ก็ปลูก อ่า แซมๆกันไป พอที่จะมีพื้นที่เท่าไหร่เราก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่